สวัสดีครับวันนี้ผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปส่งรถเทรลเลอร์กันนะครับ คันนี้ก็เป็น รถเทรลเลอร์ที่ เป็นเพลากระบะนะครับ แต่ว่าคันนี้พิเศษก็คือเป็นช่วงล่างเป็น ของโครงกระบะเก่านะครับ คือมันจะมีแหนบนะครับ มันมีแหนบ ก็คือใช้โครงคัสซี มีแหนบมีโช้คของรถกระบะนะครับ แค่เรามาตัดช่วงหน้าออกแล้วก็ทำเป็นชุดลากนะครับ แล้วก็ใส่คอกนะครับ แต่คันนี้บอกก่อนนะครับว่าใส่ได้ไม่เกิน 3 ตันนะครับ เพราะว่าเราเสริมแหนบมาแค่นั้นนะครับ ครับก็อยู่ข้างหลังนะครับ ผมลากทดสอบลากอยู่นะครับ วิ่งนิ่มมากครับ นิ่มนิ่มจริงๆครับขับแล้วรู้สึกว่าโอ้มันน่าจะทำแบบมีแหนบตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> คือสาลี่เราบางทีเราทำเองนะครับโครงคัสซีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อาจจะหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีอยู่ที่ความสะดวกเวลาเราไปเอา ของเอาสินค้าพวกนี้มันต้องใช้รถเข็นไปยกมานะครับ ทีนี้ แล้วก็ทำค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงครับ ต้องเป๊ะนิดนึงครับมันไม่เหมือนที่เราทำเป็นโครงขึ้นมาใหม่แบบนั้น คือเราทำมาเยอะแล้วนะครับ เราค่อนข้างจะชำนาญนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่นะครับ อันนี้ก็ไปส่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรา ก็คันนี้ในราคาที่ 45,000 บาทนะครับ ก็ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ มันมีแหนบเนี่ยอาจจะใช้เกี่ยวกับพวก อะไรนะ เกี่ยวกับรถลากวัว รถขนวัวก็ได้นะครับ มันมีแหนบก็จะนุ่มหน่อยนะครับ แล้วก็ พวกรถบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยครับทำขนลาก จริงๆมันมีแหนบมันก็ save หลายอย่างนะครับ save แต่ยางกระทะพวกนี้ครับ นิ่มมากครับนิ่มมาก โอเคครับโอเค นี่เราก็กำลังเดินทางนะครับ วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ นิ่งมาก จริงถ้ามีโอกาสก็ อาจจะทำ เล็กกว่านี้หน่อยนะครับคันนี้ตัดคัสซีมายาวนะครับ เรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่คันนี้ได้170ความกว้างที่170ยาวที่3 เมตร 5นะครับ เพราะว่าเราตัดมายาวจริงๆเพลากระบะนี้เราจะทำแค่2 เมตร 50ก็พอคันต่อไปนะ จะขายถูกลงนิดนึงนะครับ สัก 30,000 37,000 35,000ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าสั้นมันก็จะ คล่องตัวนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ3 เมตร 50นะครับ โอเคครับผมอันนี้ทดสอบวิ่งนะฮะทดสอบวิ่ง นิ่มมาก ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้โครงกระบะนะครับโครงชัสซีกระบะเลยแล้วก็มายกซุ้มขึ้น นะครับต่อคอ คือคอตัวเนี้ยตอนแรกเราทำมันสูงนะครับ เพราะเรายังไม่เคยทำ วัดระดับแล้วไม่ได้จอดรถเทียบนะครับก็เลยกลายเป็นว่าต้องขยับคอมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเหล็ก ราง3ใช้ราง3นะครับเพราะว่าราง4มันจะถึกไปเพราะว่าข้างล่างเป็นราง4แล้วนะครับ ก็ค้ำอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแหนบพร้อมโช้คนะครับเป็นของ ที่แหนบเราเสริมให้นะครับคันนี้เราเสริมแหนบให้ลูกค้าจะใส่ประมาณ2 ตัน 2 ตัน 2 ตัน 5นะครับ ใช้ L50 ลากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เหล็กรางทั้งหมดเลยนะครับ เหล็กรางทั้งหมดเลย เพื่อให้มันแข็งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราไม่ได้ตัดอะไรเลยนะเราไม่ต้องการให้มันอ่อนนะครับบางทีถ้าเราตัด พวกนี้มันโดนความร้อนมันจะอาจจะทำให้ พวกความแข็งแรงของคัสซีมีปัญหาได้ครับเราเลยไม่ตัดสักตัวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเป็นตัวทดลองนะครับยังไงก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทำมา ในราคาที่ 40,000 บาทนะครับ ไม่มีฝาท้ายนะถ้ามีฝาท้ายก็อาจจะบวกราคาขึ้นไปอีก หรือสูงความสูงขึ้นก็อาจจะบวกราคาไปอีกนะครับตัวนี้เราใส่ ไว้ที่เสียบ นะครับเสียบไม้ นี่ก็ส่งที่ฉะเชิงเทรานะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยครับ 083 338 3507 083 338 3507 นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันบ้านลูกค้านะครับ อีกประมาณ 6 กิโลนะครับผม สวัสดีครับ ก็มาส่งลูกค้านะครับ ในป่าอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าส่งหน้างานเลยนะครับ เพราะลูกค้าก็สั่งเพื่อจะเอามาทำงานเลยวันนี้นะครับ เข้ามาในป่าเลยครับ เขาเรียกว่ามาขนไม้ยูคาออกจากกลางไร่นะครับ เพราะรถใหญ่มันเข้าไม่ได้นะครับ ใช้รถไถ 50 แรงลากนะครับ อันนี้ก็รถคีบไม้นะครับ อยู่ข้างบนเนี่ยเข้าไปซ่อมนะครับ สวนปาล์ม ปลูกนี้น่าจะ10 เมตรได้นะผมว่ากว้างมากเลยสวนปาล์มนะครับ มันไม่ชัดนะครับ มันย้อนแสง ครับส่งถึงที่แล้วนะครับ ป่ายาง นะครับ เข้ามาลึกพอสมควรนะครับ รถก็จอดไว้ ทีนี้เรามาดูรถคีบนะครับ กำลังลง คีบ3 ล้อ คือผมอยากดูว่า ล้อหลังเนี่ยมันบังคับไม่ได้นะไอ้ล้อตัวที่3เนี่ยแล้วมันจะลงตรงได้ไง ต้องดูฝีมือคนขับนะครับ สักครู่สักครู่ มาดูกันครับ3 ล้อข้างหลัง control ไม่ได้จะลงไง เขาก็มีวิธีนะทำให้ล้อมันตรงแล้วก็ไหลลงมา ดู ขึ้นนะมันด้านหน้าขึ้นมันได้แต่ถอยลงเนี่ยมันยังไง เอาดูดิทำยังไง
เป็นยังอีกป่ะนี่ หักอีกแล้วแม่ หักอีกแล้ว โอ้ไปรถสองคนเจ้านะ เขาจะเข้าป่าแล้ว
ไม่ยังล่ะ
ขาไก่หักอีกแล้ว